ลืมกดอัด โอเคช่างมัน โอ้ตีไข่ตีไข่ ตีไข่เรียบร้อยไปหนึ่งไข่ แปดแปด วิ่งตีวิ่งตี โอ้ยแหลกอีกแล้วทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นไม่เห็นตีนั่นไงเรียบร้อยครับผม นั่นแหละโอเค ดีมากดีมาก กันไว้กันไว้ แต่ทีมฟ้า เดี๋ยวเอ้ากดไม่ติดแหลกชิป โอเคบุก เห็นเว้ย ไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวตกไปแล้ว เสร็จกรู อ้าวไม่แตกเออโห แหลกน่าดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะจ๊ะ ต่อไปต่อไปบุกบุก สีฟ้าเหลือสองเหรอ ข้าถือผ้าเขียวก่อน เนี่ย เฮ้ยสีฟ้า จัดเองจัดเอง จัดเองเอาเลยเอ้ยตกไอ้เหี้ย โอ้ย คือที่แคบ เฮ้ย เดี๋ยวกลัวมัน เดี๋ยวรอให้ แลกชุดก่อน เฮ้ยโดนทุบ นี่ไงเฮ้ยอย่าตกไปนะนี่นั่นแหละเหลือตัวเดียว อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ฮะ หาย ฟัก ทีมสี เขียว ไฟเขียวไหนโห คนละโลกกันเลย มาทับช็อปไม่ โอ้ มันติดอะไรวะ เซิร์ฟแหลกชะมัดเลย เอ๊ะเอ๊ะ ทีมหนึ่งไปไหนวะ ฮะ อ๋อเพชรอยู่ข้างบน สัตว์เอ้ย ทีมเขียวไปไหนวะ เอ้า ไม่ออกมาด้วย เปลืองเวลาเนี่ย เออนี่แหละทอง เกาะเพชรเกาะเพชร เกาะเพชร โอ้โหสบาย มาเลยมาบุกมาที่ไหน ตัวเดียว ไม่พอ มา อยู่ไหนวะ มันซ่อนเว้ย เออ หาแม่งไม่เจอ ฮะ เอาเจอแล้ว AFK ป่ะวะ ผมมาแล้วครับ โอ้โหไม่ถึงด้วย อ้าวหวัดดีไม่ AFK โอ้ยแหลก เดี๋ยวถ้ามันเอาสติ๊กมาเราก็แพ้ได้นะ ดาบเหรอ โอ้ยแหลกแหลกเฮ้ยค้างชิบหายหลุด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  ตายไหม ชนะ โอเค โห แหลกมาก โอเค โอ เคจบ